สวยไหมสวยไหม วู้ฮู้ เสียใจด้วยนะคะเราไม่สามารถพาคุณข้ามตรงนี้ได้นะคะเราต้องเดินอ้อมค่ะเราต้องเดินอ้อมโอ้ยปอบพังมือเอ้ยฉันยังไม่ยอมแพ้นะคะ เราต้องพิสูจน์ให้ถึงที่สุดว่ามันมีหรือเปล่า จนกว่าเราจะแน่ใจ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สาวอีสานทั้งหลายทั้งภาคทุกภาคกันแหละวะ เดี๋ยวภาคอื่นก็เจ้าสิน้อยใจใช่ไหมว่าดีแต่ภาคอีสานอันเมื่อนี้สิพาไป หาเก็บผักกูด แต่ว่าบ่มั่นใจว่ามันสิมีหรือบ่มีนะเพราะว่าอาจจะเร็วเกินไปเพราะว่าปกติในผักกูดมันจะหลายช่วงเดือนพฤษภาแต่ว่า ไอ้ตรงที่พียูมันไอ้ซียูเออร์สโซนไงคือ summer มันจะมาเร็วเร็วเร็วกว่าปกติแล้วก็อากาศมันก็บ่ค่อยหนาวแถบเขตนี้ก็เลย จะลองออกไปหาเบิ้งเพื่อได้นะเดี๋ยวสิพาไป อ่ามันชื่อว่าอหย่างเงี้ย เบิดตะวันเคยไปหลายรอบแล้วแต่แต่มื้อนี้สิลองไปอีกเพราะว่าแถวนั้นมันสิมีแม่น้ำมีบ่อน้ำหลายเพราะว่าผักกูดมันสิมักขึ้นหมองชื้นๆนะก็เลยลองไปเบิ่งเบิ่งกัน
นี่ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวสิพาเดินไปนั่นแหละ จอดรถผิดที่ไหมน้อนี่ ข้างทาง ที่เป็นแห่งๆมันสิมีให้เฮาบ่ล่ะนี่
อันนี้
บ่แน่ใจว่ามีทางข้ามบ่เนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวจะพาลงไปเบิ่ง เพราะว่าถ้าข้ามไปอีกฝั่งนึงน่ะคิดว่าจะมีนะเพราะว่ามันอยู่ใกล้แม่น้ำนะ โอ้ย่านมันลื่นแน่บัดนี้ ข้ามได้ปะเนาะ เดี๋ยวลองข้าม ข้ามตรงนี้บ้าง กระโดดข้ามไปเลยนะคะ ข้ามได้ โอ้ยคิดว่านี่ข้ามบ่ได้แน่นอนเลยนี่ ข้ามไม่ได้ข้ามไม่ได้เราต้องกลับแล้วไปนี่ลึกด้วยนะเนี่ยตรงเนี้ย ลื่น เราไปไม่ได้อะดินะเห็นไหม ต้องข้ามไปอีกฝั่งนึงแล้ว ตรงนั้นก็ไปไม่ได้อยู่ดี ไม่กล้าเสี่ยงเนี่ยมันมันไอเนี่ย น้ำลึกด้วยมันลื่นด้วยนะข้างล่างอ่ะ ต้องเดินกลับต้องเดินกลับ
เสียใจด้วยนะคะเราไม่สามารถพาคุณข้ามตรงนี้ได้นะคะเราต้องเดินอ้อมค่ะเราต้องเดินอ้อมโอ้ยปอบทางมึงเอ้ยต้องเดินอ้อมไม่ไกลไม่ไกล แต่คิดว่าฝั่งนู้นอาจจะมีนะเพราะว่าเบื้องลักษณะแล้ว ต้นไม้เริ่มจะเริ่มจะงอกแล้ว แล้วต้องผ่านไปอีกฝั่งหนึ่ง ไม่เป็นไร let's go let's go ค่ะเออดิฉันรู้สึกว่าเย็นๆนะคะดิฉันจะใส่เสื้อผ้าน้อยชิ้นไปดีนะคะดิฉันเอาแจ็คเก็ตมาด้วย เห็นมัน ดีค่ะ ดิฉันเป็นคนครอบรอบโอ้ยรอบคอบรอบคอบตอนนี้ เดินมาสำรวจ ไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าบ่เห็นนะ เดี๋ยวจะร่องเดี๋ยวสิล่องล่องเดินเข้าไปในป่านี่เข้าไปในป่าตรงนี้ ล่องเข้าไปเบิ่งเพราะว่าตอนนี้พี่ย่างอยู่ข้างทางนะ อยู่ริมน้ำบ่มีแต่ว่าเห็นเป็นต้นแห้งแสดงว่าตรงนี้ก็สิคือประมาณเดียวกันคงจะรอประมาณพฤษภาถึงจะถึงจะออกนะคิดว่านะ ได้เห็นไหมถ้าสิให้เบิ่ง นี่แหละต้นแต่ว่าบ่แน่ใจว่าต้นพวกนี้มันเป็นไอ แบบกินได้หรือกินบ่ได้นะ คิดว่าไอ้พวกนี้ไม่น่าจะใช่อันนี้เป็นแบบ ผักกูดที่กินบ่ได้แหละพวกนี้ คิดว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวลองเข้าไปเบิ่งข้างใน คิดว่ามันน่าจะเกิดพร้อมกันนั่นแหละไอ้พวกกินได้ก็กินบ่ได้นะนะ อันถ้าไผบอกกับ คอมเมนต์บอกนะเด้อเพราะว่านี่บ่เคยมาเก็บผักกูดจักเทีย เห็นเขาเจ้ามาเก็บก็เลยมันน่ะนะคิดว่ามันจะออกเร็วนะก็เลยมา ลองมาเบิ่งเพราะว่าทางเอิร์ธโฟนมันมันแห้งเด้มันบ่ค่อยหนาวคือทางอื่นนะ ซัมเมอร์จะมาเร็วเนี่ยจักหน่อยทางนี้บ่ค่อยหนาว น่ะคิดว่าจะเป็นต้นมันนะแต่ว่าบ่บ่รู้คือกันว่าเป็นไอ้ผักกูดแบบกินได้หรือกินบ่ได้นะ เนี่ยมันยังบ่ทันได้ปงเลยนี่เห็นไหมมันยังตายอยู่เลยนี่เห็นไหม เนี่ย บ่ทันได้เริ่ม คิดว่าเดือนหน้าน่าจะเริ่มแล้วบรรยากาศข้างหลัง จากตรงนี้จากบ้านมาไอ้เบิร์ตตะวันตรงนี้พี่ขับรถอยู่ประมาณ ประมาณครึ่งชั่วโมง ประมาณยี่ประมาณถึงครึ่งชั่วโมงประมาณยี่สิบห้านาที เห็นไหม เห็นข้างหลังไหมมันจะเป็นแม่น้ำหมดเลยเห็นไหม วิวดีสวยมาก คุณได้ยินเสียงดนตรีไหมคะ นี่เรา summer ถ้า summer แดดออกจังสิก็จะมีไอ้วัยรุ่นฝรั่งวัยรุ่นเล็กน้อยเขามากางเต็นท์ มาไอ้ก่อไฟแคมปิ้งกัน ชีวิตเด็กวัยรุ่นส่วนมากจะเป็นแนวนี้แหละออกไปกางเต็นท์แคมปิ้งกิจวัตรของเขาประจำนี่ของเขา ยิ่งช่วงนี้ช่วงไอ้ เป็นช่วงไอ้วันหยุดไง วันหยุดยาววันอีสเตอร์วัน påske เด้น้ำนะน้ำยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยเนี่ย เห็นไหม โอ้ยเด็กวัยรุ่นนี่เลยเข้ามาไอ้แคมปิ้งก่อไฟอยู่ข้างนอกนั่นเปิดเพลงกัน ดูนะน้ำเนี่ยยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยเนี่ยเห็นไหม โอ้ย คิดว่ามันละลายหมดแล้วนะนี่ยังไม่ละลายเลยนี่
อาจจะมาเจอไอ้พี่มาเจอไอ้ผักกูดนะแต่ว่านี่คิดว่าน่าจะเป็นผักกูดที่แบบกินบ่ได้นะเพราะว่าสังเกตไหมสังเกตมันมีขน เออถ้ามันเป็นแบบต้นตอที่มันมีขนอย่างเงี้ยมันมันมันกินบ่ได้เนี่ย ปลาผักกูดแล้วด้วยนี่ แต่เนี่ยเนี่ยนะเวลารู้แล้วแหละเนี่ยว่ามันยังไม่ถึงหน้ามันมันยังไม่ออกแต่ว่าไอเนี่ยเป็นปลาผักกูดที่ไอ กินบ่ได้นะ เนี่ยสังเกตถ้ามันกินบ่ได้มันสิมีขนแบบนี้แหละคิดว่านะ มันยังไม่ทันได้เกิดกันเลยนี่เห็นไหม ยังตายกันอยู่เลย ฉันยังไม่ยอมแพ้นะคะ เราต้องพิสูจน์ให้ถึงที่สุดว่ามันมีหรือเปล่า จนกว่าเราจะแน่ใจนะคะ เดินไปเดินไป ต้องเดินเข้าไปข้างใน ตอนนี้เดินเข้ามาค่อนข้างลึกพอสมควร ไม่เจอยิ่งเดินเข้ามายิ่งแห้ง สรุปว่าคิดว่าเฟลนะ คิดว่าผักกูดยังว่าทันมายังว่าทันมาบ่ทันเห็นเลย แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสิลองไปเบิ่งหลายๆที่ แต่ว่าเขามาเนี่ยบ่เท่าที่เขามาเนี่ยบ่มีหยังเพราะว่า รู้สึกว่าน้ำแข็งหิมะเพิ่งจะเริ่มไอ้ละลายนะทางนี้นะ จะจะต้องกลับไปทางเดิม ไปเข้าอีกฝั่งหนึ่งมองที่พี่จอดรถมันจะมีป่าอีกฝั่งหนึ่งนะตรงตรงนั้นป่าค่อนข้างที่จะชื้นทีเดียว เดี๋ยวไปล่องเบิ่ง แต่คิดว่าสิบ่เดินเข้าไปต่อแล้วเพราะว่ายิ่งเดินเข้าไปยิ่งแห้งนะป่าเนี้ย บ่มี แฉะด้วยไอ้พื้นถนนมันอะ ต้องเดินกลับเพราะว่า บ่มีแล้วไม่มีอะไรเลย ดูเนี่ยข้างหลังแห้งมาก เดินกลับไปที่เดิม เราคิดว่าเราน่าจะเฟลนะวันนี้ไม่มี มาเร็วเกินไป คิดว่าผักกูดยังไม่มานะวันนี้ มันก็เร็วเกินเพราะว่ามันเพิ่งเข้าซัมเมอร์ไง คนเรานะ ไม่ลองไม่รู้นะเห็นไหม นี่แหละป่าบ้านเขาก็จะมีป่าสนป่าอะไรอย่างนี้แหละเข้ามาเดินเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นป่าเห็ดนะแถวนี้ เดี๋ยวรอรอให้เห็ดมาไอ้รอให้ช่วงเห็ดเราจะพามาเก็บเห็ดแถวนี้นะคิดว่าน่าจะเยอะนะเนี่ยพวกคันทาเรนพวกอะไรพวกเนี้ย นะ
เป็นแต่ เก็บเฮ็ดดีนะแถวนี้ เดินไปข้างหน้า private อีกแล้ว หาที่จอดรถยากมากเลยนะแถวนี้นะ ก็พี่ก็จอดเพื่อที่อะไรจะย่างออกกำลังกายนะ อ่าเดินเข้าไปได้ไหม เดินเข้าไปไม่น่าจะมีนะ อันนี้หรือเปล่าเนาะต้นผักกูดนี่ ที่มันเหี่ยวไหม น่าจะใช่เปล่า ทุกคนเห็นต้นนี้ไหมน่ารักน่ารักสีสวยนะเห็นไหม ออกสี สวยๆ เห็นไหม เราก็มาเหยียบมันซะ มาดูใกล้ๆเห็นไหมสวยนะ สีเหมือนขนมเลย เออดิฉันก็เดินเข้ามาสักไกลเลยนะคะ ลืมตัว ลืมนึกถึงตอนกลับค่ะ โอ้โห มารู้ตัวอีกทีนึง เออดิฉันเดินประมาณหนึ่งพันแปดร้อยกิโลเมตรแล้ว <laughs> ไม่ใช่เบอร์แล้วเบอร์แล้วไม่ไกลไม่ไกลเดี๋ยวลงไปได้ยินเสียงน้ำไหม ก็จะถึงลำธารแล้วเดี๋ยวพาไปดู เผื่อจะมีผักกรูดได้ยินเสียงน้ำไหมโอ้โหโคตรฟินเลยอ่ะ เอาตายแล้ว ภูเขา เหวนะคะที่ฉันกำลังจะกระโดดลงเหวนะคะ เออ จะรอดไหมเนี่ย เออโอ้ย เบอร์แล้วที่จริงมันก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นหรอกนะ เสียงน้ำอยู่ไกลๆมันเป็นทางลาดนะเราคงไม่ลงไปหรอก เออแล้วต้องเดินไปอีก อ้อมไปทางนี้นิดนึงนะกลับกลับกลับที่เดิมนะคะ อ่ะพวกคุณเห็น นี่ค่ะไหมพื้นเขาบ้านเขานุ่มมากเลยนะ มันจะเป็นไอ้พวกใบเฟิร์นพวกอะไรพวกเนี้ยอ่ะ กลับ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  นี่แหละมันเป็นคำพูดนะมันเป็นคำพูดของคนที่นี่นะ เพราะว่าเอ กิจวัตรของคนที่นี่เขาชอบเดินเล่นออกเอเดินไปออกกำลังกายเดินป่าเดินอะไรอย่างนี้ไงที่นี่เขาจะที่นี่เขาจะเรียกว่าโกปุชูนะ แล้วที่นี่เขาก็จะพูดว่า โกปุชูเอาดิซื้อ นะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็ พี่ค่อนข้างจะลืมนะครับซูเป็นภาษาไทยมันแปลว่าอะไรถ้าบ้านเราก็คือแบบงอนเหรอหน้าบูดหน้าบึ้งงอนอะไรประมาณนี้หรือเปล่า อ่าเดี๋ยวให้ดูมุมนี้
แย่ สวยไหมสวยไหม
วู้ฮู้
ธรรมชาติ อยู่ใกล้ๆธรรมชาติสบายใจนะ เออเรารู้สึกว่าเราลืมผักกูดไปเลยช่วงนี้ไปเจอสวยมาก จริงๆพี่มาตรงนี้บ่อยนะ แต่พี่ไม่เคยเข้ามาถึงจุดจุดนี้เลยนะ เนี่ยครั้งแรกเลยที่เข้ามาที่จริงอ่ะมามาเดินเล่นมาอะไรแถวนี้ค่อนข้างบ่อย แต่ไม่เคยมาเออ ถึงปลายตรงนี้ไม่เคยเข้ามาตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าตรงนี้มันจะสวยขนาดนี้เนาะ มาให้ดูน่ะ แต่จะได้ว่าตรงเนี้ย น้ำไม่ค่อยใสไง ถ้าน้ำใสนี่แจ่มเลยเนี่ย โอ้ถ้าน้ำใสนี่มาเล่นน้ำ สบายเลยเนี่ย มากางโต๊ะกางเต็นท์เนี่ย เห็นไหม สวยมาก โอ้ เดี๋ยวเดินต่อ เดี๋ยวพาเดินต่อไปดีกว่า วันนี้ สรุปว่าเราไม่มีผักกูดนะคะผักกูดยังไม่มานะคะ ส่งข่าวถึงทุกท่านนะคะ ที่อยู่ต่างแดนนะนอร์เวย์นะ ตอนนี้ผักกูดยังไม่มาวันนี้ดิฉัน fail นะคะ แต่วันนี้ได้เห็นธรรมชาติสวยงามมาก ถือว่ามา เดินเล่น โฮพุจื้อเบเบกซ่า นะรู้สึกว่าปวดหลังก็เลยถือโอกาสออกมาเดินเล่นตามหาผักกูด แหมหาข้ออ้างเหมือนกันแหละที่จริงรู้อยู่แล้วแหละว่าผักกูดมันยังไม่มาหรอกมันจะมาประมาณเดือนช่วงเดือนปลายเดือนพฤษภาแหละเอ้ยประมาณไอ้ปลายเดือนเมษาประมาณพฤษภามันจะมา เห็นไหม สวย summer แต่น้ำน้ำจะไม่ค่อยสะอาดน้ำไม่ค่อยน่าเล่นเสียดายนะ แดดส่องหน้าดิฉัน สวย โอ้ยสวยจังเลยให้ดูมุมฝั่งนี้ดีกว่านะเห็นไหม สวยมาก อยู่กับธรรมชาติสบายใจโอ้ยน่าจะวันหลังเรามากางเต็นท์ตรงนี้ดีกว่า พาลูกมากางเต็นท์ได้ป่ะ สวยสวยสวยงามสวยงาม เดี๋ยวเดินต่อดีกว่าเดี๋ยวเดินต่อไปไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะ สรุปว่าวันนี้เราลืมเราลืมไปเลยนะผักกูดสรุปว่าไม่มีนะคะวันนี้เฟลนะ ไม่มีมาผักกูด หาเดินเล่นดีกว่าเดี๋ยวพาไปดูที่สวยๆอีก เดินตรงนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าก้อนหินมันเป็นก้อนหินมันจะลื่นนะ เออ คิดว่าเราจะน่าจะเดินขึ้นไปตรงนี้ได้นะ โอ้ Jesus โอ้ตาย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  เฮ้ยมันเดินสามารถเดี๋ยวเดี๋ยว
ถึงแล้ว สรุปว่า ผักกูดไม่มี อ่าพอดีว่าดิฉันเห็นเอ่อพรานป่าท่านหนึ่ง น่ากลัวมาก เขาใส่ชุดเหมือนทหาร แต่บรรยากาศดีน่าน่ากางเต็นท์แหละแต่ว่ามันอยู่ข้างในเกินไปไง บรรยากาศน่าเดินเขากำลังเดินมาหาดิฉันนะคะเขาคงจะมาทักทายแหละ เดี๋ยวพี่น่าจะเดินกลับฝั่งนู้นอ่ะ นี่ดีกว่าจะได้เห็นสวยๆธรรมชาติสวยๆด้วย นี่เห็นไหม ว้าว สวยมาก เห็นไหม น้ำไม่ใสถ้าน้ำใสเนี่ยโอ้โหแจ่มเลยเนี่ย เออเดินขึ้นตรงนี้ได้ป่ะเนาะ เหมือนมันจะมีน้ำแข็งอยู่ตรงนี้ ได้ไม่เป็นไร ทุบ โอ้สวยอะยิ่งเดินขึ้นมายิ่งสวยนะเนี่ย อ่ะ ดูดิ ตอนนี้จะเป็นไอ้บ้านพักตากอากาศ สวยสวย ฮู้ฮู้ ให้ดูใกล้ๆเลยเนี่ย จะไปให้ดูอีกมุมหนึ่งสูงขึ้นมานิดนึง เห็นไหม อ่ะน้ำก็จะเริ่มในระดับที่น้อยลงแล้ว สวยนะ เดินขึ้นไปฝั่งนี้
อันนี้อยู่ในระดับที่น้ำนิ่งแล้ว เดี๋ยวได้ให้ดูอีกมุมหนึ่งดีกว่า อ่ะ มุมนี้เห็นไหม เดี๋ยวเดินเดินกลับไปอีกเอเดินตรงเลยไปอีกหน่อยนึงมันก็ถึงที่จอดรถพี่ละ จริงๆถ้ามันมีที่ข้ามอ่ะถ้ามันมีที่ข้ามตรงนี้นะ พี่ก็เดินข้ามไปนี่ก็ ไปถึงที่จอดรถพี่ได้เลยนะ แต่นี่มันข้ามไม่ได้ไง ก็คือคุณต้องอ้อมนะคะ ว่าจริงๆมันก็ใกล้จะถึงแล้วนะเนี่ยจริงๆเดินไปอีกแป๊บเดียวเอง ว่าอากาศดีมากเลยวันนี้อากาศโคตรดีดีเลย ถ้าน้ำใสสักนิดนึงน้ำน่าเล่นสักนิดนึงโอเคเลยนะเนี่ยน้ำมันดำไปนิดนึงเนาะ ตอนนี้ก็เดินออกจากป่ามาแล้ว กลับมาที่เดิม มอทรงมอไซค์เริ่มมาออกมาแล้วไหมมีแต่ฮาโลงฮาเล่ทั้งนั้นเลยนะ รถเยอะมาก บัตตะวันคาเฟ่เทเรีย โอ้ถ้าจนช่วงซัมเมอร์นี่โอ้โหถ้าไม่มีโควิดเนี่ยโอ้เป็นทนเป็นที่ที่น่านั่งมากเลยนะตรงเนี้ยบรรยากาศโคตรดีเลยดูสิ เนี่ย นั่งจิบกาแฟดูน้ำนั่งจิบเบียร์ บางคนก็เข้าไปกางเต็นท์ในป่าอย่างเงี้ยโอ้บรรยากาศโคตรดีเลย เสียดายเกลียดโควิด เกลียดโคโรนาไม่รู้จะมาทำไมเนี่ยถ้าไม่มีโคโรนาป่านนี้ฉันคง เฮ้ยคู่สมัยสมไหม อะไรเรียกได้ไอ้ห่าแต่โคโรนา Gå bort, gå vekk โคโรนา ฟีฟ่า แล้วมันจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะแต่ว่า ส่วนมากถ้าพี่มาพี่จะไปเดินฝั่งนู้น ไปบ่อยละขี้เกียจไป ไม่น่าจะไปเลยเพราะเพราะว่าฝั่งนู้นมันมีแต่หินนะ เนี่ยแก๊งฮาร์เลย์ ฮาร์เลย์เดวิสัน so tough so cool
สรุปว่าวันนี้ mission fail นะคะนะ เราไม่ได้ผักกูดนะวันเนี้ย <laughs> โหเดินมาแบบพี่เดินแบบไกลมาก เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะของรอบปีที่มาเดินแบบมาเดินแบบไกลขนาดนี้เลยนะ คือออม <laughs> ก็อย่างนี้ยังไงวันนี้ขอปิดคลิปแค่นี้นะ สรุปว่าผักกรูดยังไม่มา แต่ว่าเราก็ได้มาเดินเล่นได้มาดูบรรยากาศสวยๆ เดี๋ยวยังไงขอปิดคลิปแค่นี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า See you next clip. Love you all. Don't forget to subscribe. Ha det bra.